สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo ค่ะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงการงานการเงินของคนวันเสาร์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนเนาะ สองอาทิตย์สุดท้ายหรือว่าวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนั่นเองนะคะ ทุกคนก็เหมือนเดิมนะคะ พี่หมอจะเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนเลยนะ มาดูกันว่าการงานของคนวันเสาร์นะคะ ช่วงสองอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงเนาะ สองถ้วย สองเหรียญ สเตน ควีนเหรียญ โอ้ เดอะซัน เจ็ดดาบ สามถ้วย เด็กดาบ Emperor แล้วก็เจ็ดไม้นะคะ ต้องบอกว่าการงานเนี่ยมันมีเรื่องที่ขึ้นเด่นๆ คือเรื่องคนน่ะ แต่ก็บอกก่อนว่า <coughs> ในช่วง สองอาทิตย์นี้นะคะ คุณสามารถใช้คำว่าสามารถนะ สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้ คือพี่หมอไม่สามารถที่จะพูดว่าคนวันเสาร์คุณประสบความสำเร็จอย่างเงี้ย คือพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยังขึ้นไพ่สเตนมาดักรออยู่นะคะ ก็มองว่าถ้าคุณมีความพยายาม มีความมุ่งมั่นนะ ที่จะทำงานของตัวเองเนี่ยให้ประสบความสำเร็จ คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ มันต้องเอาตัวคุณเป็นที่ตั้งก่อนนะ มันไม่ได้ขึ้นไพ่ที่ให้ลักษณะว่าช่วงนี้คุณสำเร็จแน่นอน อ่ะ อันนั้น อันนั้นยังไม่ใช่สำหรับคนวันเสาร์ในช่วงนี้ แต่ในความพยายามของคุณ ในความมุ่งมั่นของคุณเนี่ย มันทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน อันนี้ค่ะ คือสิ่งที่ มันต้องไปคู่กัน อ่า มันต้องไปคู่กัน ทีนี้ทำไมเราถึงต้องใช้คำว่าถ้าเราพยายาม ถ้าเรามุ่งมั่น บอกเลยนะ สิ่งที่มันเป็นประเด็นเลยคือเรื่องของคน ในช่วงระยะเวลาสองอาทิตย์นี้นะคะ มันมีโอกาส มันมีโอกาสที่จะมีคนเนี่ย เขาพยายามที่จะเข้ามา อ่า เหมือนกับ จะบอกว่าไงดี มา มาแบบเป็นมิตรแหละ มาแบบให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย คนเนี้ยจะเข้ามาช่วยเรา จะเข้ามาทำให้งานของเราเนี่ย อ่า ลุล่วงไปได้ แต่พี่หมอจะบอกว่า มันมีโอกาสที่คุณจะเจอกับคนที่เขาเนี่ยคิดไม่ซื่อกับคุณเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสที่เขาเนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นมิตรแบบไม่ดี ไม่ใช่มิตรที่แท้จริงเท่าไหร่นะคะ ในขณะเดียวกันมันมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดีเข้ามาได้ด้วยเช่นกัน คือบางคนจะเจอคนใดคนหนึ่งไปเลยก็ได้ หรือบางคนเจอทั้งสองแบบ ซึ่งไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมันยาก มันยากกับคุณมากขึ้นนะคะ เพราะว่างานของเราเนี่ยมันก็ต้องการ อ่า เขาเรียกว่าอะไร partner เท่าที่พี่หมอเห็นนะ ต้องไปกับคนอื่นด้วย ต้องทำกับคนอื่นด้วย แต่ปรากฏว่าสิ่งที่บางคน ไม่ใช่ทุกคน บางคนเขาให้คุณเนี่ย มันกลายเป็น ทำให้ตัวเราเนี่ยยากขึ้น ไม่ได้ ไม่ได้แบบง่าย มันไม่ คือเราคาดหวังว่าเขาเข้ามาแล้วมาช่วยเราใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงคือไม่ใช่ค่ะ เข้ามาแล้วเนี่ย บางคนอาจจะแบบมาด้วยหวังผลประโยชน์ บางคนมาด้วยเพราะว่าอิจฉา บางคนมาด้วยเพราะคือแบบตั้งใจมาทำให้เราแบบไม่ประสบความสำเร็จเลยอะไรเงี้ย แต่พฤติกรรมของเขาเนี่ยกลับแสดงออกตรงกันข้าม มันก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เอาง่ายๆคือมันเข้าสู่ภาวะของการไว้ใจคนผิดมองคนผิดอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องมาคอยตามแก้ในเรื่องนั้นๆอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ในบางเคสอาจจะเขาไม่ได้เจตนาขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยไปทำอะไรผิดพลาดบางอย่าง ซึ่งสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันส่งผลให้งานของเราเนี่ยมันเกิดเขาเรียกว่าอุปสรรคอะ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่กล้าที่จะบอกเรา อ่า กว่าที่เขาจะมาบอกเราเนี่ย กว่าที่เขาจะกล้ามาพูดกับเรา ในกรณีที่คนนี้เขาไม่ได้แบบคิดร้ายนะคะ แต่ว่าเขากลัวเฉยๆ กว่าที่เขาจะกล้ามาบอกกับเราเนี่ย ก็คือแบบมัน มันเหมือนมัน มันยาก สถานการณ์มันยากเราต้องมาแก้ เออ ถ้าเกิดบอกเราเร็วกว่านี้มันอาจจะแก้ได้ง่ายกว่านี้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็สิ่งที่ต้องระวังพูดง่ายๆคือ คือคนอื่นรอบๆตัวนะ มีทั้งโอกาสเจอกับคนที่ดี แต่ว่าดีก็สร้างปัญหาอยู่ดีเห็นไหม หรือว่าไม่ดีแบบตั้งใจมาสร้างปัญหาให้เราเลยนะคะ มันเป็นช่วงที่เราเนี่ยคาดหวังว่าคนรอบตัวจะช่วยให้เราเนี่ยแบบลุล่วงในสิ่งนั้นๆได้ แต่กลายเป็นว่าไอ้ความคาดหวังของเราเนี่ยมัน มันทำให้เรายากขึ้น จริงๆเนี่ยถ้าจบด้วยไพ่เจ็ดไม้ก็พูดตรงๆเลยนะ มันเหมือนกับคุณต้องพยายามด้วยตัวเองซะมากกว่านะท้ายสุดแล้วเนี่ยทั้งสเตนทั้งเจ็ดไม้พี่หมอว่าคุณต้องคุณต้องพยายามด้วยตัวเองแถมคุณยังต้องมาตามแก้เรื่องที่คนอื่นเนี่ยเขาสร้างไว้อีกต่างหากนะคะ อันนี้มองว่ามันเป็นเขาเรียกว่าการดักอะเออที่พี่หมอพูดว่าเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้มาดักอะคือเราควรจะเดินไปถึงความสำเร็จของเราอย่างง่ายดายแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ถามว่าไปถึงไหมไปถึงได้ คือเราสามารถไปได้ถ้าเรามุ่งมั่นสักอย่าง ถ้าเรายังมีความพยายามมีความอดทนสักอย่างยังไงก็ไปถึงค่ะนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเจอกับอ่ะงั้นเรื่องคนที่หมอพูดไว้สองแบบใช่ไหมในกรณีที่เขาไม่ได้เจตนาจะทำให้งานเรามีปัญหา อันนี้เรียกว่ามิตรภาพที่ดีกัลยาณมิตร ถ้าคุณเจอแบบนี้นะคะ ท้ายสุดเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะร่วมมือกับคุณอยู่ดี แต่ว่ามันก็ไม่สู้คุณทำเองอยู่ดีนะ อันนี้บอกก่อนนะ มันเหมือนก็พยายามช่วยแก้แหละ เออ ก็มีนะคะ หรือถ้าคุณไปเจอกับคนที่เขาตั้งใจเข้ามาแบบไม่ดีเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวมันจะมีอีกคนนึงเข้ามาทดแทนนะ มีคนอื่น มีทีมอื่นเข้ามาช่วยประมาณนี้นะคะ คือมันก็ไม่ได้แย่ไปซะหมด แต่ว่ากลายเป็นว่า จากที่เราควรจะไปถึงความสำเร็จของเราได้ง่าย มันก็ยากหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณค่อนข้างโดดเด่นและมีชื่อเสียงนะ จะบอกให้ไอสาเหตุที่คุณเจอคนแบบนี้ก็เพราะอย่างที่พี่หมอพูดแต่แรกอะอาจจะไปเจอกับคนเขาอิจฉา เขาไม่อยากเห็นเราได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถ้าเป็นพานั้นก็ไม่ต้องสนคุณแค่ตั้งใจทำตามหน้าที่ของคุณนะคะ เพราะว่ามองว่าช่วงนี้ตัวคุณเองในในแง่ของความชื่อ การได้รับการยอมรับหรือชื่อเสียงเนี่ยมันก็ค่อนข้างโดดเด่น แต่ว่าคุณเจออุปสรรคในลักษณะของอริศัตรูเข้ามาขัดขวาง มีทั้งอริที่เขามีทั้งอริศัตรูที่เขาตั้งใจเป็นเลย ตั้งใจแบบตั้งใจมาเป็นอริศัตรูเราเลย กับมีทั้งที่ไม่ตั้งใจนะ ก็ค่อยๆแก้ไปแล้วกันนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะ เรื่องการงานก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันบ้างค่ะ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะ ในช่วงสองอาทิตย์สุดท้าย การเงินเป็นยังไงบ้าง สามไม้ สี่ดาบ Devil Wheel of Fortune Empress หกไม้ เจ็ดเหรียญ อืม สองเหรียญ คิงเหรียญ คิงดาบ โอเคค่ะ ต้องบอกว่าการเงินเนี่ย หลายคนน่ะเหมือนกำลังรอ รอข่าวดีบางอย่าง ทางการเงินเลย นะ จะบอกว่า ก็คล้ายการงานเหมือนกันนะคะ คุณสามารถ เอาเงินก้อนนั้น มาหาตัวคุณได้ ในสองอาทิตย์นี้ แต่คุณต้องใช้ความพยายามมากพอสมควร นะ คุณต้องมีความแบบ มุ่งมั่นมากๆนะคะ มีความ เด็ดเดี่ยว แบบมันมันมันเหมือนกับคุณต้องลุยอ่ะ เออ เพื่อให้ได้เงินก้อนนั้นมานะคะ เงินก้อนนี้มาจากไหนได้บ้าง อ่ะ แน่นอนมาจากการทำงานแน่นอนนะคะ อาจจะหมายถึงโบนัส อ่า มีนะคะ มีเกณฑ์นะ โบนัส คอมมิชชั่นนะคะ สวัสดิการต่างๆนะ รวมถึงเงินเดือน อ่า เงินเดือนที่ถูกปรับขึ้นนะ ไม่ใช่เงินเดือนปกตินะคะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ รายได้ไม่แน่นอน ก็หมายความว่าอาจจะกำลังลุ้นเงินก้อนนึงนะคะ จาก โปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่ง ใน ในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหญ่ แต่จะได้ ได้มาเลยไหมล่ะ บางทีการรับโปรเจกต์รับงานที่เป็นเป็นงานแบบเนี้ย เขาไม่ได้จ่ายเงินนะ งานต้องเสร็จก่อนต้องจ่ายถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่หมอกำลังจะบอกว่าคุณสามารถทำทุกอย่างมันไปคล้ายการงานทันทีเห็นไหม ถ้าคุณลุยอ่ะ คุณจะทำงานจนสำเร็จเสร็จลงได้แล้วได้เงินก้อนนั้นมา ได้เงินจากโปรเจกต์นี้มา อ่า แค่นั้นเลยค่ะ ใครกำลังรออะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่ เข้ามาแล้ว อืม มันเข้ามาแล้วใกล้แล้วนะคะ แต่ว่าเราคว้ามันได้ไหมอยู่ที่ตัวเรา อ่า อยู่ที่ตัวเรานะคะ มีเกณฑ์แบบนี้เข้ามานะคะ แล้วก็ หลายคนเนี่ย อืม ถ้าเป็นพนักงานประจำ จริงๆพี่หมอก็พูดหมดแล้วนะ เพราะว่าเงินพิเศษที่จะได้เนี่ย มันเหมาอยู่ในโบนัส สวัสดิการ ค่าคอม รวมถึงแหล่งรายได้อื่นๆ รายได้พิเศษที่คุณทำ ทุกอย่างอยู่ใน part เดียวกัน ก็คือความพยายามที่คุณจะเอามันมา ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นมากพอคุณได้มันแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่มันไม่มีทางหลุด หลุดโผไปเลยอ่ะ คุณยังไงพวกคุณก็ต้องได้นะคะ แต่ถ้าให้มองหาเงินจากทางอื่นอ่ะ อืม เอาจริงๆนะ ไม่เห็น คือพยายามมองหาโชคลาภให้นะคะ ไม่เห็นค่ะ อยากจะทาย Wheel of Fortune เป็นโชคลาภบ้างเหมือนกันแหละ บางคนก็ให้ไพ่ใบนี้เป็นได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับพี่หมออ่ะ เอาเป็นว่า อ่ะ บางคนได้ไหมล่ะ ถ้าบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ค่ะ ถ้าเรื่องโชคลาภ แต่ไม่อยากให้โฟกัสไง เออ ไม่ค่อยอยากให้โฟกัสเท่าไหร่นะ แต่เอาเป็นว่าบางคนสามารถมีได้แล้วกันนะคะ ก็พอได้อะ พอได้มาเล็กๆน้อยๆ ให้เราเอามาหมุนเวียนใช้จ่ายนะคะ มันมีเดวิลไง กลัวตรงนี้สิ กลัวจะเสียมากกว่าได้นะสิเนาะ หรืออาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ก็ค่อยๆพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ส่วนรายจ่าย หลักๆเลยเนี่ย มองไปที่เรื่องของการกินเที่ยว การใช้จ่ายในลักษณะซื้อความสุขให้ตัวเองเนี่ย ช่วงสองอาทิตย์นี้มาเต็มค่ะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ เกณฑ์การที่จะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับรายจ่ายคือเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงถูกทำให้เสียทรัพย์นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ใครคิดจะลงทุนดูคู่ค้าคู่ partner ให้ดีอย่าลืมว่าเรามีเกณฑ์เรื่องนั้นอยู่ ดูให้ดีว่า เขาเข้ามาช่วยเราจริงๆ มาหนุนธุรกิจเราจริงๆ หรือมาทำให้ธุรกิจของเรากิจการของเราเนี่ย <coughs> มันยุ่งยากกว่าเดิม ขออภัยสำหรับเสียงนะคะ ทุกคน เสาร์เป็นวันสุดท้ายละ ที่พี่หมออัดคลิปเรื่องการงานการเงินนะ คลิปสุดท้ายคือเสียงแย่มาก แต่เอาเป็นว่า อ่า ให้ระวังเกณฑ์มิจฉาชีพ ถูกหลอก ถูกโกง ถูกทำให้เสียทรัพย์นะคะ รวมถึงธุรกิจกิจการในการจะลงทุนเนี่ย ให้ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆคุย คุณมีโอกาสเจอคู่ partner ที่ดีได้ มีค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมีเกณฑ์เจอคู่ partner ที่ไม่ดีได้ด้วยเช่นกันนะ หุ้นส่วนอะไรใดๆ หรือมันอาจจะมีการขัดผลประโยชน์กันต้องตกลงกันใหม่ ดีลกันใหม่ มันถึงจะได้ผลประโยชน์ร่วมกันที่ลงตัว อารมณ์มันเหมือนกับว่าต้องเจออุปสรรคก่อนประมาณนั้นนะคะ แต่ก็มองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ แค่เราเนี่ยมุ่งมั่นนะกับงานของเราเนี่ยเดี๋ยวเงินมันตามมา อันนี้พี่หมอไม่ค่อยห่วงนะ ถ้าเรื่องรายรับคิงเหรียญขึ้นมาขนาดนี้ทุกคน คิงเหรียญเจ็ดเหรียญนี่ก็แทบจะแบบนอนมาแล้วเรื่องการเงินแค่มันยังมาไม่ถึง เจ็ดเหรียญนะนะ ก็ต้องแบบว่าอดทนนิดนึงนะคะ ใช้ความพยายามในการแบบมุ่งมั่นกับงานที่เราทำเนี่ยแหละสำคัญสุดเลยคือเรื่องงานนะ กลายเป็นว่างานมีอิทธิพลกับการเงินค่ะ ถ้าคุณแบบมุ่งมั่นมากพอนะ แน่วแน่มากพอนะคะ การเงินมันจะประสบความสำเร็จตามนะคะ ส่วนรายจ่ายนอกเหนือจากที่พูดไปแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทาง ซึ่งก็เหมารวมในเรื่องของความสุขนั่นแหละ เดินทางท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะ มีเกณฑ์นะคะ แล้วก็ รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับ บุตรหลานนะ บุตรหลาน หรือว่าบริวารในบ้านเนี่ยมีได้บ้างนะคะ เล็กๆ บริวารในบ้านก็สัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ หรือว่าลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะต้องใช้เงินกับพวกเขานิดนึงในช่วงสองอาทิตย์นี้ แต่โดยรวมถือว่า เอาจริงๆรายกลายเป็นว่าคนวันเสาร์เนี่ย คนวันเสาร์เชื่อไหมว่าพี่หมออะ ถึงแม้จะขึ้นเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงทำให้เสียทรัพย์นะโดนพาร์ทนง partner เขามาเบียดเบียนเอาผลประโยชน์อะไรอะแต่กลายเป็นว่า มันเป็นเรื่องที่คนวันเสาร์อะ จะมีทางออกรออยู่แล้วเท่าที่พี่หมอเห็นนะคะมันจะมีมันจะมีทางออกรออยู่แล้วมันจะมีเรื่องอื่นตามมาเรื่องที่ดีตามมาเวลาเราเจอเกณฑ์นี้แต่ไม่เจอเลยดีกว่าถึงได้บอกว่าให้ระวังเนาะเราจะได้เจอแต่เรื่องดีนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยเห็นรายจ่ายที่มันน่ากังวลขนาดนั้นค่ะอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกแล้วก็มองว่าสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะอยากจะเน้นอ่ะมันไปเน้นเรื่องของการที่เราจะอดทนในการเอารายรายรับในการจะสร้างจริงๆคุณมีเกณฑ์เรื่องเงินก้อนก็ยังย้ำนะยังอยากให้โฟกัสตรงนั้นมากกว่าเพียงแต่ว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะได้มาจากการทำงานการลุยการสู้ อืม ก็ขอให้สู้ไปใครมีปัญหาเรื่องคดีความใครกำลังรอเงินในลักษณะแบบ อ่ะอันนี้มีอีกหนึ่งเกณฑ์ถ้าเกิดคุณโดนไปแล้วโดนเรื่องการถูกหลอกถูกโกงถูกทำให้เสียทรัพย์ไปแล้วแล้วรอเงินก้อนนั้นอยู่อันนี้จะกลายเป็นว่าคุณจะได้เงินก้อนนั้นเข้ามาเลยโดยแบบ นะไม่ต้องไฟอะไรแล้วนะคะถ้ามันจะคนละคนละเวคนละเวกันเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกเนี่ยก็จะมาโดนในช่วงนี้ก็ให้ระวังนะ ใครมีปัญหาเรื่องคดีความฟ้องร้องกันอยู่คุณจะต้องชนะนะคุณรู้ตัวว่าเกณฑ์นี้ฉันไม่ใช่คนผิดฉันต้องชนะฉันต้องได้การรับผิดชอบก็คือคุณก็จะได้มายิ่งถ้าเกิดการรับผิดชอบมาในลักษณะของตัวเงินพี่หมอมองว่ามานะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะก็รอรับข่าวดีในเรื่องนั้นนะคะประมาณนี้นะรายจ่ายยังเป็นรายจ่ายทั่วไปนะรายจ่ายหลักๆก็ยังมีอยู่ค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรเป็นเรื่องปกติยังต้องจัดสรรอยู่แต่ว่าไม่ได้มองประเด็นไม่ได้มองประเด็นเรื่องรายจ่ายเลยนะกลายเป็นเรื่องอื่นมากกว่านะคะประมาณนี้ค่ะ การงานแล้วก็การเงินของคนวันเสาร์ในช่วงสองอาทิตย์สุดท้ายนะคะก็จบคลิปการงานการเงินเหมือนเดิมเลยนะคะประมาณอีกสัก หนึ่งวันถัดไปมันจะเป็น ความรักความสัมพันธ์พรุ่งนี้แหละง่ายๆคลิปนี้ลงวันไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าวันถัดไปมันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ของคนวันอาทิตย์จันทร์อังคารอาจจะมีพุธแถมไปนะแล้วก็อีกวันหนึ่งมันก็จะถึงคราวความรักความสัมพันธ์ของคนวันเสาร์มาแน่นอนนะคะก็ฝากให้ติดตามกันด้วยนะคะจบคลิป ดวงของคนทั้งเจ็ดวันในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วกำลังคิดว่าเดือนหน้าพี่หมอจะไม่อ่านแบ่งครึ่งแล้วค่ะก็น่าจะอ่านรวบเลยทีเดียวให้เหมือนสิบสองราศีนะจะได้มีเวลาไปทำ pick a deck pickacard เยอะขึ้นบวกกับว่าในช่วงสามเดือนสุดท้ายอ่ะของปีมันเป็นเดือนที่พี่หมองานเยอะที่สุดตลอดไม่เคยเปลี่ยนแล้วตอนนี้ก็มีแววมาแล้วนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้คลิปเนี่ยมันมันรวบไปอยู่ในคลิปเดียวกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอัดเยอะไม่ต้องอัดคลิปเยอะนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวไปรอดูช่วงเดือนตุลาเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องวิธีการอ่านอาจจะไม่ได้อ่านแบ่งครึ่งแล้วเนาะครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังไม่น่าจะแบ่งแล้วนะคะน่าจะเป็นทั้งเดือนไปเลยเหมือนสิบสองราศี แล้วก็ จะมีคลิปพิเศษมาเยอะขึ้นนะโดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวา คิดอยู่ว่าจะออกพฤศจิหรือธันวานะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็น ธันวามากกว่าถ้าไม่เหนื่อยจนเกินไปนะถ้าถ้าถ้าเกิดงานเยอะอาจจะมาพฤศจิค่ะก็คือดวงในช่วง ปีหกแปดอ่าภาพรวมปีหกแปดนะหลายๆคนชอบฟังมากเลยคลิปภาพรวมเนี่ยก็ฝากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจในความรู้สึกของแต่ละคนเนาะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะ support กันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้คอมเมนต์ให้กำลังใจอะไรใดๆขอบคุณมากๆเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ